เลย
หมีหลุดกงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์หมีหลุดกงเหี้ยอะไรไอ้ควายนะมือควายหลุดคอกไอ้ควายเหี้ยมึงว่ากูดิเหี้ยโง่ไอ้ควาย มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ชุบเพื่อนเหรอมึง
เรื่องมันนะ
โอ้แรงเกิน
ชุบเพื่อนเหรอมึงไอ้เหี้ยมโน หนึ่งมโนไอ้ตัวไอ้เขียวหน้าหมีไอ้เหี้ยกระจอกมึงสู้กูได้ป่ะไอ้เหี้ยไอ้โง่
มึงอีนางกระลอกน้อยมึงจะฆ่า
ทำเหี้ยอะไรเจ๊ เจ๊ทำ
บอกนี้
เหี้ยอะไร
ควยอะไรเจ๊แล้วมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเจ๊
ผมพี่โบนั่นแหละ
เอ้มึงทำเหี้ยอะไรน้องกูมึงทำเหี้ยอะไรน้องกูฮะ
สัตว์อีเจ๊ มึงทำเหี้ยอะไรอีเจ๊
เอาให้เขาบุกอยู่ดิมาให้เขาบุก
มึงทำเหี้ยอะไร
ฮะ
อยู่เงินมา
เจ๊มึงทำเหี้ยอะไรได้มึงทำเหี้ยอะไรได้
ทำเหี้ยอะไรกูได้เหี้ยแก๊งเนี่ยแก๊งไอ้วันบอยเหี้ยวันเมงไอ้เหี้ย
ดูดี
ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้
มันจะ
กระจอก
ควายตายหมด
มา
ทำเหี้ยอะไรกูได้ไอ้เหี้ยโง่
เหี้ยกระจอก
กูตายอยู่
ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ลูกยอ
ทำกูได้ป่ะไอ้เหี้ยกระจอก
ออกไอ้เหี้ย
อีควาย
กระจอกทั้งแก๊งอะพวกมึงอะเหี้ย
ไอ้มาโดมึงทำเหี้ยอะไรกูสองตัวกูไหวกับไอ้เหี้ยโง่ควายทั้งแก๊งไอ้ควาย
ไหวปะ ไหว ปะ ถามไหวกับกูตั้งไว้ตั้งแก๊งไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรได้
ไอ้ตรงนี้มีตรงตรงตรงนี้มีตัวลูกสองอันนะ
โดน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 ไอ้ไอ้ตีนน้องรักตีนโดน
อะไรต้องเหลืออย่าง
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
เฮ้ยพี่กูแป๊บนึงไอ้เหี้ยพี่ตั้มกูอ่ะพี่ตั้มมึงอยู่ไหนพี่
ตีน
ไอ้ทำหาย
นอนอยู่แม่งตายอยู่
ไอ้เหี้ยกูมาแล้วคือพี่กูแล้ว
เนี่ยเราเรามาจัดเลยตีนน้องรักเราแม่งไหวว่ะไหวทั้งแก๊งแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกระจอก